ครับสวัสดีครับ กับ เอฟ ซี จ่อยรถไถซิ่งเนาะ มื้อนี้ก็เป็น พังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ หมดไปอีกเนาะครับ เกือบเกือบ สองพัน เนาะครับ หลังจากเราตัดไม้มาเมื่อวานเนาะ ตัวนี้ลูกสูบแตกครับ เปลี่ยนลูกสูบพร้อมเสื้อใหม่ ก็จะประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่เป็นไรครับ แต่จะหมดกว่าตัวที่ลูกสูบแตกเนาะ คือ บาไม้ครับ สติล ดูโรแม็กซ์อี พร้อมโซ่ครับ จะได้เป็นโซ่ซ้อยนะครับ โซ่ซ้อยก็จะตัดได้ที่เก่าแล้วครับ เพราะว่าเราบ่เอานอมันออก โซ่ซ้อยหลังกลมนะครับ คือผมก็ต้องการหลังเหลี่ยมเนาะ จะเม็ดใหญ่กว่านี้แต่มันหมดเนาะครับว่า นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นเหลี่ยมนะครับ นี่คือโซ่ตัดครับ โซ่ซ้อยก็จะ หลังจะ กลมๆนะครับ กลมๆครับ ไม่รู้ว่าในกล่องเพิ่น ครับ สังเกตนะครับ ความแตกต่างเนาะ หลังก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับ โซ่ตัดนะครับ นี่โซ่ซ้อยนะครับ เขียวเพิ่นก็จะเม็ดเล็กกว่ากันนะครับ ส่วนตัวเครื่องจะเป็น แมกนัม จี สิบเอ็ด นะครับ ตัวท็อปของเพิ่นเลยเนาะ แต่ บาร์ เป็นของสตีลแท้นะครับ โซ่ก็สตีลแท้นะครับ บ้านเฮาก็จะเอิ้นสตินสตินเนาะ แต่ทางสากลเพิ่นก็จะเรียกอะไรสตริลสตริลประมาณนั้นนะครับ ผมจะใส่อยู่ประมาณสิบหกนิ้วนะครับ รุ่นนี้จะจุบาอยู่ที่ยี่สิบสองนิ้ว แต่มันค่อนข้างหนักนะครับ ถ้าตัดไม้น้อยผม รู้สึกว่ามันจะปวดหลังปวดบ่าเนาะ แต่เราตัดไม้ต่อเนื่องเนาะ ตัดอยู่ค่ากับ มันก็จะ ก็เกินความต้องการนะครับ มันก็บ่ได้จำเป็นว่า จะได้ใส่ยาวขนาดนั้นนะครับ บางทีไม้น้อยเราก็จะ คือ คือเราก็หนักเปล่าๆนะ แต่ตัวเคียงมันก็หนักแล้วนะครับ ตัดยูคายางพาราก็จะเน้นอยู่ประมาณสิบหกนิ้วนะครับ แต่สิบแปดเนี่ยผมก็ว่าหนักอยู่ ผมก็เลยเรียกเป็นสิบหกนิ้วนะ ครับสิบหกนิ้วก็จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับ ส่วนโซ่สตินซูเปอร์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ โอ้กลับหัวบ่ นี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบ ยี่สิบเก้าฟันหนึ่งทับอะไร สองนี่แหละ ก็น่าสิแม่นมื้ออื่นเนาะครับ สิปั๊มไม้ให้เบิ่งว่ามันสิจวดจ้าดส่ำใด กับเครื่องที่ทำมาใหม่นะครับ ลูกสูบไม้เสียไม้ครับ แต่บากับสูบก็จะเก่าเนาะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสิบสี่นิ้วนะครับ หรือทางสากลเขาก็จะเรียกอ่า สิบสองหัวโตนะครับ แต่มันเป็นสิบสี่นิ้วนะครับ แต่อันนี้สิบหกนิ้ว หลักๆผมจะได้ใส่อยู่ประมาณนี้ ถ้าใหญ่กว่านี้เขาก็จะเน้นๆเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ เจ็ดศูนย์บาสามสิบไปเลยเนาะ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ จะพบพ้อกันตอนปั๊มใหม่อีกเทื่อนึงเนาะ สำบายดีครับ